ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ratchart sangunboon มาจากอนุบาล2/2ค่ะ คุณครูมีนเอง คนต่อไป นางสาวสุกัญญาทองดีนอก มาจากอนุบาล3/1คุณครูตุ๊กเองค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์ชั้นปีที่ 5 มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หน่วยที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ หน่วยตัวเรา
ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ 1. เพลงร่างกายของฉัน 2. เพลงตา จมูก ปาก 3. เรียนรู้เรื่องอวัยวะของเราและหน้าที่ของอวัยวะ
4. นิทานเรื่องร่างกายของฉัน 5. การออกกำลังกาย และ 6. การปฏิบัติตัวช่วงโควิด-19 งั้นเราไปฟังเพลงร่างกายของฉันกันเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำท่าประกอบตามเนื้อเพลงด้วยนะคะ ไปกันเลย
ร่างกายของเราเท่านี้เชิญดู นี่คือหูไหล่ขาและมือ ฉันมีหัวไว้คิดคิดคิด คิดคิดคิด คิดคิดคิด ฉันมีตาไว้ดูดูดู ดูดูดู ดูดูดู ฉันมีหูไว้ฟังฟังฟัง ฟังฟังฟัง ฟังฟังฟัง จมูกมีไว้ใช้ดมดมดม ดมดมดม ดมดมดม ปากมีไว้ใช้ชิมชิมชิม ชิมชิมชิม ชิมชิมชิม ฉันมีมือไว้ใช้ทำงาน ทำทำทำ ทำทำงาน ฉันมีเท้าไว้เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดินดีดี ร่างกายของเราเท่านี้เชิญดู นี่คือหูไหล่ขาและมือ ฉันมีหัวไว้คิดคิดคิด คิดคิดคิด คิดคิดคิด ฉันมีตาไว้ดูดูดู ดูดูดู ดูดูดู ฉันมีหูไว้ฟังฟังฟัง ฟังฟังฟัง ฟังฟังฟัง จมูกมีไว้ใช้ดมดมดม ดมดมดม ดมดมดม ปากมีไว้ใช้ชิมชิมชิม ชิมชิมชิม ชิมชิมชิม ฉันมีมือไว้ใช้ทำงาน ทำทำทำ ทำทำงาน ฉันมีขาไว้เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดินดีดี
ร่างกายของเราก็ได้จบลงไปแล้ว ต่อมาเรามาฟังเพลงตา หู จมูก ปากกันเลย
ตา หู จมูก จับให้ถูก จับจมูก ตา หู จับใหม่ จับให้ฉันดู จับใหม่ จับให้ฉันดู จับจมูก ตา หู จับหู ตา จมูก
มาฟังเพลงกันค่ะเด็กๆ Where is your eye? Where is your eye? This is eye. This is eye. Are you for a looking? Are you for a looking? This is eye. This is eye. มาฟังเพลงต่อไปกันค่ะ Where is your nose? Where is your nose? This is nose. This is nose. Nose used for a smelling. Nose used for a smelling. This is nose. This is nose. มาฟังเพลงต่อไปกันค่ะ Where is your mouth? Where is your mouth? This is mouth. This is mouth. Mouth used for us eating. Mouth used for us eating. This is mouth. This is mouth. เพลงก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เพลงแรกนั่นก็คือ อะไรคะ อะไรคะนี่กลมๆ ดวงตา ดวงตาเรามีไว้ดูใช่ไหมคะ เพลงต่อมาเป็นเพลงอะไรคะ อะไรคะ จะอะไรคะ จมูก เพลงต่อมาเราคือเพลงจมูกนะคะ จมูกของเรานั้นมีไว้ทำอะไรคะ หายใจแล้วก็ดมกลิ่นใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นเพลงอะไรคะ อะไรคะ เพลงปากค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ เพลงของเรานะคะเมื่อกี้เป็นปากนะคะ ปากเรามีไว้ทำอะไรคะ รับประทานอาหาร เก่งมากค่ะเด็กๆ และอีกอย่างนะคะก็คือกินนั่นเอง
เราจะมาเรียนรู้เรื่องอวัยวะของเราแล้วก็หน้าที่ของอวัยวะกันค่ะ ไปเรียนรู้กันเลย
ตา ภาษาอังกฤษเรียกว่า eyes eyes ตา ตามีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆคะ ตามีหน้าที่เอาไว้มอง ต่อมาเป็นหู ภาษาอังกฤษเรียกว่า ear ear หู หูมีหน้าที่ทำอะไรคะ ติ๊กตอก หูมีหน้าที่เอาไว้ฟังค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นจมูก ภาษาอังกฤษเรียกว่า nose จมูก จมูกมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆคะ เก่งมากค่ะ มีหน้าที่ไว้ดมกลิ่นนั่นเอง ต่อมาเป็นปาก ปากภาษาอังกฤษเรียกว่า mouth mouth นะคะ ปากมีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรคะ กินอาหาร เก่งมากมากเลยค่ะ ต่อมาเป็นมือ มือภาษาอังกฤษเรียกว่า hand hand แปลว่ามือนะคะ มือมีหน้าที่ทำอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ มือมีหน้าที่ไว้หยิบจับสิ่งของ ต่อมาเป็นเท้า เท้า foot เท้า เท้ามีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ เท้ามีไว้เดินนะคะ หรือว่าวิ่งนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องอวัยวะของตัวเรากันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กกับคุณครูมีนมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชมกันค่ะ เชิญชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ร่างกายของฉัน ตัวฉันมีชื่อ ก็คือหนูดี หน้าตาแบบนี้ ไม่มีเหมือนใคร ดูนี่ใบหน้า ดวงตาแจ่มใส ผิวพรรณไฉไล สดใสผุดผ่อง ทั่วทั้งใบหน้า มีตาทั้งสอง ไว้ใช้แลมอง สิ่งของทุกอย่าง อีกทั้งหน้าผาก จมูกปากคิ้วคาง อวัยวะทุกอย่าง รักษาให้ดี ยิ้มสวยฟันงาม แวววามทุกซี่ ขาวสะอาดทั้งปี เพราะหนูดีแปรงฟัน ยังมีใบหู รับรู้สารพัน เสียงยาวเสียงสั้น และเสียงดนตรี หนูต้องรักษา หูตาให้ดี ทั้งสองอย่างนี้สำคัญแท้จริง แขนมือทั้งสอง จับต้องทุกสิ่ง จำเป็นอย่างยิ่ง สองข้างสัมพันธ์ สองเท้าก้าวเดิน เพลิดเพลินสุขสันต์ใช้งานทุกวัน ประโยชน์นั้นมากมี ผักสดผลไม้ อย่าได้หน่ายหนี กินแล้วจะดี ดูซีแข็งแรง ออกกำลังกายทำให้เข้มแข็ง ไม่ล้าอ่อนแรง สดใสเบิกบาน
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานกันไปแล้วนะคะ เด็กๆคะ หนูดีได้ทำอะไรบ้างเอ่ยในคลิปนั้น ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากค่ะเด็กๆ งั้นเราไปออกกำลังกายกับหนูดีกันดีกว่า ใครพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เพลงออกกำลังกายของหนูดีก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ เหนื่อยกันหรือเปล่า วันนี้ครูตุ๊กก็มีกิจกรรมการออกกำลังกายหลายประเภทนะคะ มาให้เด็กๆได้รู้จักค่ะ แล้วก็เด็กๆสามารถออกกำลังกายกับที่บ้านได้นะคะ อย่างแรกนั่นก็คือ การเล่นฟุตบอลค่ะ เด็กๆอาจจะเล่นที่สนามหญ้าหน้าบ้านก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นการเล่นโยคะค่ะ เด็กๆอาจจะเปิดให้คุณพ่อคุณแม่เปิดทีวีนะคะ แล้วก็เด็กๆอาจจะทำตามง่ายๆได้ค่ะ 3นะคะ เด็กๆอาจจะตีแบดกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ที่หน้าบ้าน ค่ะ ต่อมาเป็นกิจกรรมยามว่างค่ะ เด็กๆอาจจะไปวิ่งเล่นจ็อกกิ้งที่หน้าบ้านรอบหมู่บ้านก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นกิจกรรมบาสเกตบอลค่ะ เด็กๆอาจจะไปเล่นที่สวนหน้าบ้านก็ได้นะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากโรคโควิด-19 ด้วยนะคะ การเล่นกีฬาก็จะช่วยให้เด็กๆนั้นร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องอวัยวะของเราหน้าที่ของอวัยวะ และการออกกำลังกายช่วงโควิด-19 กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปรู้จักการรับมือการป้องกันสถานการณ์โควิด-19 กันค่ะ
อยู่ห่างไว้ 1-2 เมตร ใส่แมสออกจากบ้านทุกครั้ง หรือขณะพบเจอผู้คน หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ ถือหลักสะอาดไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น ไม่ควรขาดการวัดไข้
สำหรับคลิปนี้คุณครูตุ๊กกับคุณครูมีนก็จะขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย